ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ การนะคะ การต่อรถหัดเดินเด็กนะคะ นี่โดยครูบีนะคะกับอาจารย์โสนะคะ
อี
ผู้เชี่ยวชาญนะคะผู้เชี่ยวชาญรถเข็นเด็กนะรถ
จาน
รถหัดเดินเด็กนะคะแบบนี้เลยสีสันน่ารักมากเลยนะคะ
ตัวนี้มันบ่ลงว่ะ
ราคาเท่าไหร่คะคุณครู
อ๋อจากสามร้อยแปดสิบสี่บาทแล้วลดเอ่ยสามร้อยแปดสิบลดเหลืออยู่สามร้อยยี่สิบบาท
โอ้
สามร้อยยี่สิบบาทนะคะราคานี้
ซื้อจากไหนคะคุณครู
อ๋อใน Shopee ค่ะสนใจทักได้เลยนะคะมีคะแนนค่ะ
โอเค นี่นะ อาจารย์สูนะคะแบบใช้พลังมากเลยนะคะแบบนี้นะคะ
มันคือบอกกระแลมกระแลมลง
การติดล้อนะคะ แบบนี้เลย
มันไม่เข้าอ่ะ
เนี่ยมันได้สำเร็จ กูกิฟพิจารณาสิ
แบบนี้เลย ต้องเปลี่ยนรูค่ะ
ตัด
<laughs> รูนี้ไม่เข้าต้องเปลี่ยนรูค่ะ
เราดึงไม่ออกแล้วด้วย
เหรอ
มันได้แค่นี้มั้ง
ได้ไหม น่าจะได้แค่นั้นแหละ เดี๋ยวพอเด็กนั่ง
บอลมันหนาหนาสิเป็นอะไรมั้ง
ใช่เออนั่ง อ๋อต้องได้อีกมั้งเนี่ยอ่าอ่าต้องผู้ชายกดลงไปป่ะกดแรงไหมเออน่ะเหมือนเขาล้อแรกอะบีอาจารย์บีอาจารย์โส
อืม
จัดอาจารย์ก็ร้อนเราเรียกอาจารย์เถอะ
แบบนี้เลยนะคะ ติดตั้งง่ายนะคะ
อาจารย์ร้อน
ราคาประหยัดมาก
อ่ะอ่ะ
มันบอลลงอ่ะ
ลงค่ะ
พอบีระวังหักเนาะ
ลงแค่นี้
เออได้แค่นี้ก็ทำนั่น
เดี๋ยวพอเด็กนั่งก็จะดันเข้าไปเองเลยนะ
เอ็นไป
เข็น
เอ็นไป
เข็นไปอ้าวข้างนี้ลงเยอะเลย
มันแล้วแต่
มันมีรูเล็กรูใหญ่เหรอโอ้โอ้อ๋อเก่งนะเนี่ยโอ้โห
โอ้ อ่าอาชีพเดิมค่ะ
เอาเอาเอานั่น
ตรงไปเพราะมาหาเกะลง
ใช่ดูแล้วมันต้องใส่เหมือนกันนะ
แบบนี้เลยนะคะติดตั้งง่ายมากเลย
อ่าพี่เจสนใจรีวิวรถไหมคะ
มาแล้วมาออกกำลังกาย
ใครสนใจนะคะ ติดต่อครูบีได้เลยนะคะ
สนใจทักมาได้ค่ะอยู่มีสั่งให้นะคะเด็กทุกวันนี้มันมันเล่นไม่นานหรอกฮะ
อัน ซื้อไปให้ใครคะครูบี ซื้อไปให้ใครคะ
เอาซื้อให้หลาน
อ่า
เอ่อคนทำเนี่ยยังไม่มีผัวเลยยังไม่มีลูกอะคะ
คนไทยยังไม่มีผัวยังไม่มี
กำลังหาคนทำลูกใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
เดี๋ยว
โซ
อ่ะ
โถไงไม่อยู่เนาะ
อันนี้ไม่เข้าใช่ไหม
เออเปลี่ยนทำมาเร็วสิตรงนี้ด้วยเอาใส่ตรงนี้ จะอัดวิดีโอเนี่ยส่อง
ไหน
Chanel เจ้าบ่
ช่อง Chanel
อุ้ยสูผู้ใดกระสร้างเนี่ยไปเขาช่องอันอุทัย Chanel แล้วเสียววะ
อ่าอย่าไปช่อง เดี๋ยวเราช่อง Chanel เรามั่งเลย
วิธีเลี้ยงควายที่ถูกต้องไม่มียังไงกูงงนะอย่างวะ
ได้แค่นี้
โอเค
ก็ได้ซ้ำนั้นกับซ้ำนั้นล่ะ
ได้แค่นี้นะคะ
ธรรมดามันเป็นพลาสติกมันเลยถือ แล้วเด็กน้อยซุมื้อนี้มันคราวเดียวพี่กิฟ
ใช่
อืม คราวเดียวเขาย่างแล้ว บ่ซุ่มเป็นพันเป็นแปดร้อยเก้าร้อยมันจั่งเป็นเหล็ก
แม่ลองนี่
ก็จบการ รีวิวแค่นี้นะคะ
มานั่งลงเอานั่งนั่ง
นี่ว่าแม่ โอ้สายตาดีอยู่ว่าโควิดมาหากูเลย